Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club. Where
สวัสดีครับ ผมเต๋านะครับ สอนการใช้งานรถ Ford นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัวรถ Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ วันนี้ผมจะมาพามาแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวหน้าจอ TFT นะครับ ในรถยนต์ Ford นั่นเองนะครับ มาดูกันว่าวิธีการใช้งานมีอะไรกันบ้างครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้าจอ TFT นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาแนะนำในส่วนของหน้าจอ TFT ด้านขวานะครับ ขวามือของคนขับนั่นเองนะครับ ที่เป็นรูป เข็มวัดรอบอยู่นะครับ ในส่วนของหน้าจอ TFT ด้านขวานี้นะครับ สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยนะครับ ด้านขวานะครับ คือปุ่มตรงนี้ครับที่เป็น ซ้ายขวานะครับบนล่างแล้วก็ปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ ในการควบคุมหน้าจอ TFT ด้านขวานั่นเอง ใช้แค่นี้เลยครับ สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับ เราไปดูกันที่หน้าจอนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์มานะครับ ก็จะโชว์อยู่ที่หน้านี้เลยนะครับ สังเกตนะครับที่หน้าจอ TFT ด้านขวานะครับ ก็จะมีรูปน้ำมันนะครับ อยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ โชว์ว่าน้ำมันเนี่ย ใกล้จะหมดถังหรือยังนะครับ ตัว F ตัว E แล้วก็มีตัวเข็มวัดรอบนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ถ้าผมเหยียบนะครับรอบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนหน้าตาตรงหน้านี้นะครับ ให้กดบนหรือกดล่างก็ได้ครับผมยกตัวอย่างผมกดล่างนะครับ ในส่วนของเกจน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้มีเพิ่มเกจความร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ อันนี้คือเกจความร้อนนะครับ ผมกดล่างอีกหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะโชว์เป็นเรื่องของ ไมล์เรานั่นเองไมล์ดิจิตอลนะครับ เป็นมาตรวัดดิจิตอลก็คือเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ เวลาเราขับขี่ไปมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นเอง ผมลองกดอีกทีนะครับ กดล่างเนาะ นะครับ อันนี้คือความเร็วเฉลี่ยครับ ความเร็วเฉลี่ยที่เราขับมานะครับ มันก็จะเฉลี่ยความเร็วให้เราว่าเราขับขี่ด้วยความเร็ว ช้าหรือเร็วนั่นเองนะครับ เราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ reset ได้นะครับ สมมุติว่าเนี่ยผมอยากจะรู้ สมมุติว่า ผมเอารถเนี่ยคันนี้ให้เพื่อนยืมไปนะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันเอารถเราไปใช้เนี่ย แล้วเขาขี่รถเราเร็วหรือเปล่านะครับ แล้วกด reset เลยครับ กดโดยการกดโอเคค้างนะครับ จนหลอดเต็มมันก็จะขึ้นเป็นศูนย์นะครับ แล้วเมื่อมีคนเอารถไปใช้นะครับ กลับมาคืนเราเราสามารถมาดูได้ว่าเขาขับรถเราเร็วหรือเปล่า ก็คือดูจากตัวความเร็วเฉลี่ยตรงนี้นั่นเองนะครับ ไปที่เมนูต่อไปนะครับ อันนี้คือระยะทางที่น้ำมันจะหมดนะครับ ก็คือน้ำมันเราวิ่งได้อีกเท่าไหร่นั่นเอง ตอนนี้โชว์อยู่ที่183 กิโลเมตรนะครับ ก็คือวิ่งได้อีก 183 กิโลนะครับ น้ำมัน Ford นะครับ เมื่อ วิ่งจนน้ำมันในหน้านี้ครับ เหลือศูนย์นะครับ จะวิ่งได้อีกประมาณ 50-60 กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็น safety นั่นเอง กันเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วน้ำมันมันหมดเราหาปั๊มเติมไม่ได้นะครับ ก็เป็น safety ให้เรา มาดูในหน้าต่อไปนะครับ กลับไปแล้วครับ อันนี้หน้าเดิมครับ วนแล้วนะครับ มันก็จะวนอยู่เท่านี้แหละครับนะครับ เราอยากให้ดูหน้าไหน อยากให้มันโชว์อะไร เราก็ เลือกที่เราต้องการแล้วเราก็ค้างไว้ที่หน้านั้นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูอย่างอื่นล่ะดูทำยังไงนะครับ ก็ให้กดซ้ายนะครับจะเป็นการกดเข้าเมนูนะครับผมกดซ้ายให้ดูปุ๊บนะครับ พอผมกดซ้ายมาปุ๊บมันก็จะเป็นที่เป็นเมนูทั้งหมดแล้วครับ เมื่อกี้เราอยู่กันที่หน้ารูปแบบหน้าจอนะครับเราไปดูในส่วนของหน้าที่2กันนะครับตัวนี้คือเขาเรียกว่าทริปการเดินทางนะครับ ก็คือการบันทึกข้อมูลการเดินทางของเรานั่นเองนะครับ สามารถบันทึกได้2ข้อมูลก็คือ2เซฟนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อมูลที่2ผมเลื่อนมาก็จะเป็นข้อมูลที่1นะครับ อย่างเช่นว่าผมจะเดินทางจาก บ้านนะครับไปเที่ยว อยุธยานะครับไปไหว้พระอย่างเงี้ยครับผมอยากรู้ว่าผมใช้ระยะทางไปเท่าไหร่นะครับกินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรหรือใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ เราก็สามารถดูตรงนี้วิธีการ reset นะครับ สมมุติผมอยากจะ reset ข้อมูลนี้นะครับในหน้านี้ให้เรากดโอเคค้างจนหลอดเต็มครับ เรียบร้อยทุกอย่างก็จะนั่งเริ่มนับใหม่ครับศูนย์ใหม่หมดเลย นะครับเราก็จะรู้ได้ว่า เราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับแล้วเดินทางไปกี่กิโลนั่นเอง นะครับส่วนข้อมูลที่2เราก็ยังอยู่เท่าเดิมเพราะเรายังไม่ได้ลบนะครับผม เราก็เลือกลบได้นะครับ หมดแล้วครับในส่วนของข้อมูลการเดินทางนะครับผมกดซ้ายนะครับเพื่อมาที่หน้าเมนูหลักนะครับไปดูกันในส่วนของเมนูที่3นะครับเมนูที่3คือเมนูอัตราการใช้น้ำมันนะครับเราสามารถดูที่หน้าจอนี้ได้เหมือนกันนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับของหน้าจอนี้นะครับก็คือมันจริงๆมันจะจับทุกๆครึ่งชั่วโมงครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าจะให้แม่นๆที่สุดนะครับเราต้องขี่ประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็จะเฉลี่ยออกมาได้ดีที่สุดนะครับอย่างตัวนี้มันเฉลี่ยอยู่ที่ 10.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเห็นไหม นี่ก็จะมีหน้าเป็นกราฟให้ดูนะครับเป็น เวลาให้เราดูนะครับผม แต่ผมจะบอกเลยว่าต้องวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับมันจะ เห็นผลที่ชัดเจนที่สุดนั่นเองนะครับ ผมกดซ้ายทีนะครับเพื่อเข้ามาที่เมนูหลักนะครับไปดูที่ระบบต่อไปครับตัวนี้คือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับผมในรถ Ford แต่ละรุ่นนะครับในหน้านี้จะมีไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ว่า ลูกค้านะครับใช้รุ่นไหนอยู่นะครับ แต่ละรุ่นที่มีฟังก์ชันอย่างผมทดสอบตัวนี้มันเป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อปสุดหมายความว่ามันมีฟังก์ชันเยอะที่สุดนั่นเองแต่ถ้าลูกค้าใช้ Wildtrak ตัวขับ2ฟังก์ชันก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับอาจจะมีบางฟังก์ชันบางฟังก์ชันก็ไม่มีนะครับแต่ก็วิธีการดูก็ หน้าจอก็ดูในรูปแบบเดียวกัน ผมจะเข้าไปดูนะครับในระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ กดเข้าไปนะมาดูว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเสียงเตือนนะครับ เห็นไหมครับ ในเสียงเตือนตรงนี้ครับมันคือ รถรุ่นนี้ครับมันจะมีระบบช่วยจอดนะครับระบบช่วยจอด นะครับเสียงเตือนตรงนี้เราสามารถเนี่ย เปิดปิดเสียงได้ครับเรื่องของ พบช่องจอดนะครับเราอยากจะดูแค่ภาพอย่างเดียวไม่อยากให้เสียงเตือนแล้วก็กดปิดไปนะครับแต่ถ้าเรามันติ๊กถูกอยู่เนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนแล้วว่ามันมีช่องจอดตรงนี้เราจอดได้นะเราสามารถใช้ ระบบ ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับช่วยจอดให้เราได้นะครับ ข้อมูลอยากให้มันโชว์ไหมนะครับถ้าไม่อยากให้โชว์เราก็ปิดไปแต่อยากให้โชว์เราก็เปิดไว้ นะครับ ในโหมดที่2ก็คือการเกี่ยวกับระบบ Cruise Control นะครับผม ในรถ Wildtrak ตัวนี้นะครับมีระบบ Adaptive Cruise Control คือระบบ ควบคุมเขาเรียกว่าระบบ ควบคุมความเร็วนะครับพร้อมรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ เราจะเลือกแบบรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าด้วยก็ได้นะครับคือให้ขับตามคันหน้าไปนั่นเองนะครับคันหน้าขับ80แล้วขับ80ตามเขานะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับ เราไม่คุ้นนะครับเราอยากเป็นแบบ Cruise Control แบบปกติก็คือเราเป็นคนเหยียบเบรกเอง ก็ได้ครับเห็นไหมครับ นี่เราก็กดโอเคนะครับตรงแบบปกติทีเนี้ยมันก็จะไม่รักษาระยะห่างให้เราแล้วก็แค่ล็อกความเร็วสมมุติเราตั้งความเร็วที่80รถก็จะวิ่ง80ไปเรื่อยๆครับ เราต้องเป็นคนเบรกเองเท่านั้นนะครับรถไม่เบรกให้นะครับแต่ถ้าชอบแบบให้รถเบรกให้เราก็ตั้งเหมือนเดิมครับ แบบรักษาระยะห่าง นะครับผม เรามาดูในหมวดที่3ครับตัวนี้คือระบบเตือนผู้ขับขี่ นะครับ Driver Alert นั่นเองนะครับระบบเตือนผู้ขับขี่คืออะไรนี่ครับหลายคนสงสัยมันคือไอ้ระบบถ้วยกาแฟเนี่ยครับหลายคนที่ใช้รถ Ford ใช้ Wildtrak ครับจะสงสัยว่าขับอยู่แล้วมันทำไมอยู่ๆมันมีถ้วยกาแฟขึ้นมานะครับ ไอ้เจ้าถ้วยตัวนี้ครับมันคือ ระบบที่ช่วย เตือนนะครับความเหนื่อยล้าในการขี่บางทีเราขับรถระยะทางไกลๆหรือขับตอนดึกๆบางทีง่วงนะครับผม ระบบนะครับก็จะจับ การขับขี่บางทีเราขี่เอียงไปเอียงมาเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับระบบก็จะค่อยๆเตือนนะครับขึ้นมาเป็นขีดครับผมเป็นขีดเตือนเรานะครับแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังขับเอียงไปเอียงมาอยู่นะครับระบบมันก็จะเตือนจนเป็นสีแดงเลยครับแล้วบอกให้เราจอดรถนั่นเองนะครับระบบตัวนี้นะครับเริ่มใช้ที่ความเร็ว 65 ขึ้นไปนะครับมันถึงจะเริ่มใช้งานได้ นะครับ แต่ตอนนี้รถผมจอดอยู่มันก็เลย เขียนว่ายังไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่เมื่อวิ่งระบบนี้จะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบล่ะเฮ้ยเราไม่ชอบเลยอ่ะคือแบบเป็นคนขับรถเร็วแล้วไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยครับเรากดปิดก็ได้ครับเราไม่ต้องเปิดระบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะเพื่อความปลอดภัย เรามาดูกันที่ระบบต่อไประบบต่อไปคือเขาเรียกว่าระบบ รักษาช่องทางนะครับคือ Lane Keeping System นั่นเองนะครับระบบนี้นะครับ สามารถเปิดปิดที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ ถ้ากดเปิดมานี่ครับมันก็จะเป็นรูปรถ พร้อมตัวเลนนะครับ ระบบนี้ก็ใช้งานที่ความเร็ว 65 กิโลเมตรขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เมื่อใช้งานนะครับ ตัวเส้นจะเป็นสีเขียว นะครับ เราสามารถมาตั้งรูปแบบหรือเปิดปิดความไวตรงนี้ได้นะครับ เรามาดูกันที่รูปแบบก่อนแล้วกันนะครับ รูปแบบมันก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาเตือนนะครับ หรือว่าให้ช่วยดึงพวงมาลัยกลับให้เราด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่ชอบแบบอย่างนี้เราเอาแบบดึงอย่างเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องเตือนนะครับ ให้ดึงให้เรานิดนึงนะครับ หรือเราไม่ชอบให้มันดึงนะครับ เราจะตั้งเป็นเตือนอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราเลือกได้เลยว่าเราชอบแบบไหน นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ เราเปิดไว้ทั้งเตือนทั้งดึงเลยครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาเราขี่รถทางไกลแบบเหนื่อยล้านะครับผม เพราะถ้าเราไม่ชอบระบบนี้ เรายังไม่อยากใช้ระบบนี้จริงเราปิดไปเลยก็ได้ครับ เห็นไหมเราเปิดปิดได้ที่ก้านไฟเลี้ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ตั้งทั้งเตือนและดึงกลับนะครับ ดีที่สุด ส่วนความไวนะครับ เห็นไหมเราก็มาตั้งเรื่องของความไวในการดึงพวงมาลัยกลับได้ด้วยครับ มีสูง มีปานกลางแล้วก็มีต่ำนะครับ ก็แนะนำว่าเริ่มไปที่ปานกลางก็ได้ครับ แล้วก็เวลาที่เรา ตั้งนะครับ มันจะบอกเราด้วยนะครับว่านี่ สมมุติว่าผมตั้งที่สูงนี่ พวงมาลัยมันจะสั่นให้เราดูเลยนะครับ ว่ามันสั่นแบบนี้นะถ้าตั้งปานกลางมันก็จะสั่นเบาครับ ดึงเบาสั่นเบานะครับ แต่ผมตั้งต่ำมันก็จะสั่นต่ำนะครับ อยากให้ลูกค้าลองมาลองเล่นดูครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกแบบที่เราชอบนั่นเอง นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยสั่นนั่นเอง นะครับ ระบบต่อไปครับ ระบบป้องกันการชนนะครับ ในรถรุ่นนี้ครับ มีระบบเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ระบบ ช่วยเบรกนะครับ ตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเบรกเมื่อรถคันหน้าเบรกกระทันหันนะครับผม เราก็สามารถมาเปิดปิดได้เหมือนกัน ตอนนี้ระบบช่วยเหลือมันก็ถูกเปิดอยู่นะครับ มีเรื่องของตั้งความไวในการเตือนนะครับเอาแบบให้เตือนเร็วนะครับปานกลางหรือต่ำนะครับ บางที รถคันหน้า อยู่ห่างหรือว่าเอ้ยระบบเตือนแล้วแต่จริงเราคิดว่าเรายังใกล้ได้อีกไงเราไม่ชอบเราก็มาตั้งให้มันเตือนช้าๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่แล้วถ้าเราเป็นคนแบบขับขี่แบบปลอดภัย เราอยากให้เตือนไวๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เราก็ตั้งไว้ที่สูงเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าระบบก็จะตั้งไว้ที่ปานกลางครับ ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับนี่เราสามารถเปิดปิดระบบได้เหมือนกันนะครับ บางที เราไม่ชอบระบบนี้บางทีเราเป็นคนขับรถที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ชอบขับใกล้ๆครับจี้ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่แบบเท้าไวอยู่แล้ว ความรู้สึกไวอยู่แล้ว เราไม่อยากให้รถมันเบรกให้เราอะเราเบรกเองได้อะไรเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะมีเด็กในรถอย่างเงี้ยครับกลัวเวลาแบบอยู่ๆรถเบรกกระทันหันแล้วทำให้เด็ก เด็กเล็กๆเงี้ยครับบางทีแบบเราไม่ได้ใส่คาร์ซีทเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเขาเรียกอะไรอุบัติเหตุได้เนาะนะครับเราไม่ชอบเราก็สามารถเปิดปิดจากระบบตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเปิดไว้ครับเป็นระบบที่ดีนะครับส่วนด้านล่างคือแสดงผลระยะห่างนะครับถ้าผมเกิดเปิดเห็นไหม สังเกตว่าตัวรถรูปรถมันก็จะมีตัวแสดง ระยะห่างด้านหน้าให้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราปิดไว้ก็ได้แต่ตรงนี้แล้วแต่ความชอบครับถ้าชอบให้มันแสดงระยะห่างด้านหน้าเราก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของหน้าจอระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับในการตั้งค่านะครับมันมีตั้งค่าอะไรบ้างนะครับในส่วนของการตั้งค่าก็มีตั้งค่าเกี่ยวกับรถยนต์ไมค์คีย์แล้วก็การตั้งค่าหน้าจอต่างๆนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะเข้าไปดูกันนะครับมันก็จะมีเรื่องของ สัญญาณการขโมยนะครับ นี่ครับ เวลาเราออกจากรถนะครับให้ถามเมื่อออกจากรถอะไรอย่างนี้นะครับบางทีกันเราเขาเรียกอะไร เราลืมล็อกรถอะไรพวกนี้ครับมันก็จะถามเราก่อน ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับในระบบนี้ก็คือเมื่อรถเราสตาร์ทเฉยๆเนี่ย30 นาทีนะครับแล้วเราไม่มีการขับไปไหนนะครับระบบก็จะดับเครื่องให้อัตโนมัติคือป้องกันเราลืมดับเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้ที่ระบบนี้แต่บางทีเราต้องการแบบจอด นอนเงี้ยเมาขับรถมาเมานะครับอยากจะจอดนอนสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเราอยากให้รถมันสตาร์ทอยู่แล้วก็กดปิดระบบไปได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับ อันนี้คือจอดรถ KN นะครับถ้าเราเปิดไว้เราก็สามารถจอดรถที่ KN เพื่อให้ เข็นได้นั่นเองนะครับเพื่อให้คนเขาเข็นรถแล้วบางทีแบบช่องจอดมันไม่พอนะครับแล้วก็เข้า KN จอดไว้นะครับ ไฟหน้านะครับมันก็มาตั้งค่าได้ครับในรถรุ่นนี้ก็จะมีเรื่องของระบบไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองนะครับเมื่อขี่ในทางที่มืดๆนะครับไม่มีไฟทางไม่มีรถสวนมานะครับระยะทางประมาณ720 เมตรนะครับ ไฟหน้าเราก็จะปรับเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับแต่เราสามารถเปิดปิดระบบได้อย่างตรงนี้นะครับ หน่วงเวลาไฟหน้าครับเราก็หน่วงได้นะครับ ครับ ระบบล็อกรถนะครับเราก็มาเลือกได้ครับว่าให้ล็อกอัตโนมัติไหมเมื่อขับไปนะครับปลดล็อกอัตโนมัติไหมนะครับเมื่อเราจอดรถนะครับ เตือนประตูล็อกไม่สนิทนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับเปิดปลดล็อกด้วยรีโมทอะไรอย่างนี้ครับ แต่แนะนำว่านี้เปิดไว้หมดก็ดีครับเป็นระบบที่ดี นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับในส่วนที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ ช่วยปัดหลังฉีดน้ำนะครับปกติแล้วเวลาเราฉีดน้ำเนี่ย นะครับให้ดู ปกติแล้วเวลาเราฉีดน้ำนะครับผมดูกดฉีดปุ๊บนะครับมันก็จะปัด1นะครับ2นะครับ3นะครับปัด3ที นะครับแล้วมันก็เก็บน้ำให้อีก1ทีนะครับ อันนี้นะครับคือเขาเรียกว่าระบบ ช่วยปัด หลังฉีดน้ำนะครับถ้าเราไม่ติ๊กระบบนี้มันจะปัดแค่ครั้ง3ครั้งนะครับผมครั้งที่4จะไม่ปัดนั่นเอง อันนี้ก็คือปัดน้ำฝนอัตโนมัตินั่นเองนะครับเราเปิดไว้ รถรุ่นนี้มีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับเราสามารถตั้งค่าไว้ได้โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะเรา ไม่ต้องใช้ไม่ต้องจับเลยนะครับ เมื่อมีฝนตกปุ๊บระบบก็จะปัดให้เองนั่นเองนะครับ เป็นระบบที่ดีอีกระบบหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการตั้งค่ารถยนต์ต่างๆนะครับ ส่วน MyKey นะครับผมไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้ละกันเพราะว่าผมมีคลิปแยกให้แล้วในส่วนของการใช้งาน MyKey นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างละเอียดนิดนึง ในส่วนต่อไปคือการตั้งค่าหน้าจอนะครับ การตั้งค่าหน้าจอก็จะมีเรื่องของหน้าจอ TFT เนี่ยที่ผมกำลังสอนการใช้งานอยู่นี่แหละครับอย่างหน่วยวัดเนี่ยครับปกติเราได้รถมานะครับ อันนี้ลูกค้าหลายคนอ่ะบางทีถ้าเกิดเซลล์อ่ะไม่ได้ตั้งค่าให้ครับ ค่าจากโรงงานมันจะอยู่ที่ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับ ซึ่งบางทีมันดูยากนะครับในส่วนของลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับ เราก็มาตั้งค่าปรับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เราก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ ว่าเราขับรถเนี่ยกินน้ำมันเป็นยังไงนะครับ กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็จะดูง่ายขึ้น มาปรับตรงนี้นั่นเองนะครับ อุณหภูมิเราก็ตั้งเป็นเซลเซียสนะครับ หรือถ้าใครอยากดูเป็นชอบเป็นฟาเรนไฮต์แล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่ ในส่วนของจอแสดงมาตรวัดต่างๆนะครับ เราสามารถตั้งเลือกเป็นอย่างตอนนี้มันโชว์เป็นน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งเป็นน้ำมันรอบเครื่องนะครับมันก็จะโชว์รอบเครื่องมาที่ด้านซ้ายนั่นเอง แต่ว่าแนะนำว่ามันดูยากครับ ผมตั้งเป็นน้ำมันอย่างเดียวดีกว่านะครับ ภาษานะครับในตัวหน้าจอสามารถปรับเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับอันนี้ผมปรับไว้ให้เป็นภาษาไทยเพื่อให้ ง่ายต่อการใช้งานนะครับผม ก็หมดแล้วครับผมในส่วนของการใช้งานหน้าจอ TFT นะครับผมในหน้าจอด้านขวานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับหน้าจอ TFT นะครับในรถยนต์ Ford ของเรานะครับ ก็โอ้โหเป็นไงบ้างครับ ระบบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันก็ใช้ไม่ยากนะครับสำหรับถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้านะครับ ผมจะมีการสอนการใช้งานนะครับสำหรับตัว ฟังก์ชันนะครับอะไรกันบ้างนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ